สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับเวลาเรามาเริ่มซ้อมนะครับหลายๆคนจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะเราจะเริ่มยังไงซึ่งผมมีเรียกว่าทริคดีๆนะครับนำมาฝากกันซึ่งได้มาจากโปรโมแล้วก็โปรเมนะครับโมรียาเอรียาจุฑานุกาลนะครับโมเมบอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเริ่มต้นของวันในการฝึกซ้อมคือ balance นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำนะครับอันดับแรกคือเขาจะหยิบประมาณสักเหล็กเจ็ดซึ่งอยู่ในมือผมเนี่ยนะฮะ ก็จะลองนะครับตีเท้าเดียวก่อนมือเดียวเท้าเดียวเริ่มจาก เอาเท้าซ้ายก่อนนะครับเท้าซ้ายมือขวาแล้วก็ค่อยๆ ตีไป ไม่ต้องเต็มวงนะครับไม่ได้สนใจว่าลูกจะไปไหนนะครับ เท้าซ้ายมือขวา ตีเคาะออกไปลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนข้างนะครับเอามือเท้าขวามือซ้ายบ้างลักษณะนี้นะครับแล้วเคาะออกไปเพื่อหา balance หาสมดุล ลักษณะนี้นะครับทำไปสักพักหนึ่งจนคุณเริ่มรู้สึกว่า balance นะครับอาจจะทำเยอะกว่าผมก็ได้ผมขอทำสักสองลูกแล้วกันนะครับ จะได้ feeling ในการเข้าบอลของแต่ละอันนะครับพอหลังจากนั้นนะครับ balance ที่สำคัญที่สุด จะสังเกตดีๆว่า พอเราใช้มือเดียวนะครับมันจะเป็นวงสวิงที่เบามากมันจะเป็นวงสวิงที่เราไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เยอะนี่แหละคือสิ่งที่โมเมจะทำต่อไปก็คือจะยืนเท้าชิดนะครับลักษณะนี้ แล้วก็ จะขึ้นมาให้ช้าที่สุด ให้รู้สึกตลอดเวลาว่าหัวเหล็กเคลื่อนที่ไปทางไหนนะครับแล้วก็ feeling ตีลงมา เหมือนหา feeling เข้าลูกของแต่ละวันนะครับยืนเท้าชิด แล้วก็ตีไป ลักษณะนี้ นะครับยืนเท้าชิด สองข้าง ให้เบาที่สุด แล้วก็เคาะออกไปลักษณะนี้ จนกระทั่งนะครับบางครั้งเนี่ยโมเมแทบจะไม่ต้องการด้วยความที่เขา เอ่อมีสิ่งรบกวนเยอะเขาอาจจะหลับตาก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ motion ของตัวเองรู้นะครับว่า หัวเหล็กเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางไหนอ่ะลองดูนะครับจะโหลดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วหลับตา แล้วเคลื่อนที่ออกไป โดนดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการฝึก warm เป็นการเริ่มต้นนะครับให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆอบอุ่นโดยโดย balance ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนัก golf หลายๆคนที่เริ่มต้นฝึกซ้อมลองเอาวิธีนี้ไปฝึกดูนะครับ balance สำคัญที่สุดพอเริ่มเข้าที่แล้วก็ค่อยๆนะครับตีปกติ เบาๆแบบนี้ดูรับรองว่าถ้าคุณเริ่มต้นวันได้ดีการฝึกซ้อมในวันนั้นจะดีด้วยแน่นอนนะครับลองเอาวิธีนี้แบบโปรโมโปรเมไปฝึกดูครับ